โอ้ย อย่าเพิ่งหาย อย่าเพิ่งหาย ไอ้หญ้านี่ก็ติดขนติดเสื้อดีจังเลย ตุ๊บ ตุ๊บ โอ้โห ขึ้นมา ขึ้นมา มีไซส์อีกแล้ว อุ้ย เฮ้ย เป็นโลเลยตัวเนี้ย อุ้ย กัดยักษ์ยางแก้คันสีเขียว อุ้ย รถมา ดูไซส์ ยักษ์ยางแก้คันสีเขียว อุ้ย น่าจะ ถ้าไม่โลก็จะประมาณ 7 ขีด 8 ขีดเลยตัวเนี้ย สุดยอด